มาชมบรรยากาศยามเช้าๆ มารอใส่บาตรอีกแล้วค่ะ มื้อนี้วันพระ วันพระใหญ่สิ อันเป็นธรรมดาอีสานบ้านเฮาเอิ้นวันศีลดับเนาะ หมดเดือน 5 ค่ะ หมดเดือน 5 ของอัน ภาษาผู้เฒ่าบ้านเฮาเนาะ ว่าหมดเดือน 5 มื้อนี้คือวันศีลดับ แต่ว่าวันศีลเต็ม เอ้า วันศีลเต็มมื้อนี้ มารอใส่บาตรกะมาซื้อของ ดีๆ ค่ะ ของบ้านๆ เฮา มีตะไคร้ มีผักอีตู่ ของบ้านค่ะ บ่ได้ฉีดยาจักเทื่อพะนะ
เขียวจ้ะ
ปื๊ด มาดูกับข้าวนี่ 5 บาทค่ะ 5 บาทโซนเซ 5 บาทโซนเซ พายเซเลย
พายเซ
บักม่วงอันสุกก็มีค่ะนี่ เพราะอันสุกพอเฮิมๆ นี่ พอนี่พอแซ่บๆ นี่แหละ ถุงละ 10 บาท โซนเซพายหนัก <laughs> ค่ะ เออ อยู่สวนลาวเอาโซ่ต้นหน่วยหนึ่งคน ข้อยเห็นอยู่เมื่อวาน ใกล้หมดแล้วค่ะ มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดสิใส่บาตรก็มาเด้อ
ใกล้เบิดแล้ว
ของบ้านบ้าน บรรยากาศ อัน พี่น้องเฮาก็บ่ทันมาหลายปานใด ตอนนี้จักหน่อยพุ้นละ อ้าว หลวงปู่มาแล้วเด้นี่น่ะ เอา คนคือมื้อนี้คนคือบ่ปานใด มื้อนี้แถวเฮา คนลืมบ่ หึ แต่เก่าสิหลายเด้ค่ะนี่ นี่ แม่น ลืมอีหลี แต่งวดก่อนข้อยก็ลืม <laughs> บ่ได้เบิ่งปฏิทินนี่มันสิหลงเด้ มาแล้ว ฮอดสี่แยกแล้วค่ะ สี่แยกทางพุ้นล่ะ หลวงปู่กำลังมาค่ะ